มาแล้วครับหน่วยกู้ภัย โกเบ SK 200 คุณปู่ฟ้าบันดาล เป็นฝั่งของเสี่ยทัศน์นะครับ ขับมา เอาเทรลเลอร์ไปรับย้ายจากหน้างานที่หนองทับนะครับ บ้านหนองทับ ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน มาที่หนองตะแบก บ้านหนองยาคา ตำบลหัวฝาย แคนดง ภารกิจนะครับ ภารกิจก็คือจะเข้าไปช่วยเหลือโกเบ SK 120 หัวฮอของป๋าเจ๊าะ หรือว่าเถ้าแก่เจ๊าะ ที่มีป๋าตะวันเป็นผู้ควบคุม เดี๋ยวเราไปดูปฏิบัติการกันครับ จะยากง่ายขนาดไหน ตอนนี้ก็ลงเทรลเลอร์มาก่อนเลย เสี่ยทัศน์มาเอง ปกติก็จะเป็นนายตะนะครับ พลขับ แต่ว่าไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับ ก็ลาอีก 1 วัน ก็เลยไม่ได้มาด้วย ก็เลยเป็นเสี่ยทัศน์มาเองครับ เดินลงเทรลเลอร์ ก็เป็นฝั่งของเจ้าหัวฮอเถ้าแก่เจ๊าะนะครับ ลงไปเปิดน้ำโดยป๋าตะวัน เปิดน้ำลงไปสองรอบนะครับ รอบแรกเปิดแล้วก็กลับขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นพอน้ำหยุดไหลก็ลงไปเปิดอีก กลับขึ้นมา ทีนี้กลับขึ้นมาไม่ได้ รอบนี้ก็ต้องถึงมือพี่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกัน นู่นครับ รถอยู่ฝั่งนู้น นู่นเลย เดินเข้ามาถึงจุดที่ฝั่งของป๋าตะวันนั้น เจาะเปิดน้ำตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาเปิดน้ำที่หนองตะแบก ต้องกบก่อนครับ ไม่งั้นเดินข้ามไม่ได้ รถอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่เลย อยู่ท่านี้ สภาพก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ท่วมแท็ก โคลนเนี่ยท่วมแท็กทั้งสองฝั่ง รอหน่วยกู้ภัยสักครู่ เนี่ยครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นดินสมอง ข้างบนเนี่ยเป็นทรายอยู่ ไปถึงจนถึงนู่นแล้ว ไปกลับไปกลับ เนี่ย แล้วก็รอบสองนี่อยู่เลย อยู่ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ก็ดิ้นไปดิ้นมา จะพ้นอยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่ไหวแล้ว เนี่ยป๋าตะวัน ถือว่าเป็นการประเดิมหน้างานให้กับทีมงานฟ้าบันดาลแบบโหดได้ใจครับ เนี่ย ได้ใจ FC พี่น้องแฟนพันธุ์แท้แน่นอน <laughs> ป๋าตะวัน ถึงแม้ว่าจะออกจากฟ้าบันดาลไป แต่ก็ยังอยู่ในสายงานของทีมงานฟ้าบันดาลอยู่นะ <laughs> แต่ข้างล่างนี่แข็งนะครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นข้างบนเฉยๆเนี่ย เนี่ย ระดับมันต่างกันชัดเจน ไปเปิดน้ำจากตรงนู้นมาเพื่อที่จะจับปลาอยู่ในหนองบัวเนี่ยที่เห็นนะครับ มันไม่เป็นอย่างที่ต้องการให้มันราบรื่นไปกลับแล้วสบายๆ ก็ป๋าตะวันเอาไปก่อนเลยหลุมหนึ่ง ก็เป็นการเจิมรถไปด้วยนะครับ มาอยู่กับป๋าเจาะก็ยังไม่ถึง 1 เดือน ถึงเดือนไปจัก รถเอามาฮอดเดือนไปก่อน นี่แหละ ยังบ่ฮอดเดือนเนาะ เออ อีกวันสองวันก็จะถึงแล้ว ก็จัดไปก่อนหนึ่งหลุมครับ นับแต้มไว้ก่อน ข้ามมาแล้วเสี่ยทัศน์ เดินขึ้นมา สบายๆ เดี๋ยวขึ้นมาแล้วเพิ่นให้ไปเปิดน้ำพุ้นต่อ ไปบ่เนี่ย <laughs> แบบนู่น เดี๋ยวให้ลงข้างล่างทีนี้จะได้รู้ว่ามันแข็งหรือมันนิ่ม <laughs> มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวลงมาดูก่อน วางแผนกันก่อน แต่งขึ้นนั่นเลยทัด รู้ตำแหน่งแล้ว ก็จะดึงไปเนี่ยครับ เฉียดๆ ต้นไม้ไปข้างหน้านี่แหละ โคนต้นไม้อยู่ข้างหน้านี่แหละลง เตรียมตัว เคลียร์เส้นทางแล้วก็น่าจะดึงเลยแหละครับ ทีเดียวขึ้นหรือเปล่า หรือว่าต้องสองสาม เดี๋ยวก็รอดู ลุ้นไปพร้อมๆ กัน ข้างบนก็จะเป็นเสี่ยทัศน์ ข้างล่างก็จะเป็นป๋าตะวัน ก็อย่างว่าแหละ DNA ฟ้าบันดาลเนี่ยมันข้นครับ ไม่ว่าใครอะมาทำงานร่วมกับทีมงานฟ้าบันดาลรับประกัน จะต้องเดือด เหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นพี่ตูมตามเองนะครับ SK 200 จาก เกษตรวิสัย101มาวันแรกก็เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยฟอร์ด SK 140 จากบ้านปอแดง หัวฝายเนี่ยนะครับ ก็ได้โหดเหมือนกัน มาวันแรก ตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ การขุดลอก ไอ้หนองน้ำบ้านปะเคียบนะครับ หนองแคน กุดแคนกุดแคนเขาเรียกกุดแคนครับเพราะอยู่ใกล้แม่น้ำมูล มารอบนี้ก็เป็นฝั่งของนี่แหละครับ SK 120 หัวฮอมาร์คไฟนี่แหละ ของป๋าเจาะ รถป๋าเจาะเองนะครับ คนขับก็เป็นน้องชายป๋าเจาะ คนกู้ก็เป็นเท่าแก่ป๋าเจาะ อยู่ในสายงานเดียวกัน ขึ้นไม่ขึ้นก็ลุ้นไปพร้อมๆกัน โอ้ สุดยอด สุดยอด ขึ้นไปแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ตั้งหลักใหม่อีกนิดนึง อีกนิดนึง ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ปลอดภัยครับ ขึ้นไปอย่างปลอดภัย โอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก นี่ครับร่องรอยจากจุดนี้ ดึงขึ้นไประยะทางสองช่วงตัวก็พ้นจากจุดที่โลมๆ แล้วก็ไปขึ้นดินแข็ง แต่ว่าเดินขึ้นเองไม่ไหว ต้องคอยหิ้วประคองขึ้นจนถึงฝั่ง เหมือนแรงกำลังตก เคลียร์พื้นที่เสี่ยทัศน์ ก็จบภารกิจครับ ขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย เดี๋ยวเถ้าแก่จักรกับป๋าตะวันเขาก็จะทำการตรวจเช็คแหละ มันมีอะไรหลุดอะไรหลวม ดินโคลนเข้าไปอัดตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่า เจ้าหัวฮอนี่ต้องเอาใจซะหน่อย เรื่องระบบไฟ เผื่อมีน้ำไปแช่ในห้องเครื่องตรงนี้นะ ส่วนฝั่งของสูบซิ่งนี่เขาก็ดับเครื่องเอาไว้นะครับ ดับเครื่องเอาไว้ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันขาดจากหัวดูด ขาดจากหัวกะโหลก ก็เดี๋ยวน่าจะมีปฏิบัติการเปิดน้ำตามไป ทิ้งท้ายกันเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ